นี่ครับ เป็นใส่ท่อแบบง่าครับผม ทัก นี่ครับ ทักใส่จอ
แต่ถ้าให้ดีนี่ เหยื่อตัวนี้นี่ห่อใส่ถุง ห่อใส่ถุงไว้ครับผม กบเข้าไปกบสิกินบ่ได้แล้วบาดนี้ กบตัวอื่นจะนำมาหลายครับผม
อู้ รอบ แม่ วายุ
สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับผมสำหรับคนของเบื้องคลิปนี้ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญครับผมปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อครับเด้อ คิดเงินให้ได้เงินครับคิดทองให้ได้ทองครับผม ร่ำรวยรวยสู่ผู้สู่คนครับพี่น้อง ครับผม นี่ครับ มีอ้ายเพิ่น ส่งของมาให้ครับพี่น้อง เดี๋ยวเปิดเบิ่งกันเลยครับว่าเป็นหยัง โอ้ โอ้เขียวเขียว โอ้ สุดยอดครับผม สุดยอดที่ดีพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้โห สุดยอดครับผม สุดยอด ลอบดักกบ ในยุคนี้เลยครับ โอ้ งามพี่น้อง งามงาม นี่ครับ เป็น ลอบดักกบที่อ้ายชายเพิ่นส่งมาให้ลองครับผม งานละเอียดครับ แล้วมันลอบ ลักษณะนี้นี่ จะหมดปัญหาครับผม ครับ เป็นง่าแบบปลิ้นครับผม หมดปัญหา ง่าปิ้นง่าหยังครับผมเวลากบเข่าหลายๆ อันนี้นี่กบเข่าหลายปานใดแน่นปานใด ก็บ่สามารถออกได้ครับผม นี่ครับพี่น้องเบิ่งกันชัดๆครับผม เป็น ตรงนี้นี่ใส่ท่อเนาะครับเนาะนี่ครับเบิ่ง
นี่ครับ เป็นใส่ท่อแบบง่าครับผม ถัก นี่ครับ ถักใส่จอหูแล้วถักท่อใส่ ถักเชือกใส่กับท่อให้ติดนี่ครับนี่ ส่วนตรงนี้ก็ใส่เชือก ถักครับผม ตรงนี้ก็มีลวดครับผม ทั้งสองข้างครับพี่น้อง ก็ถ้าผู้ใดสนใจเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมจะขึ้น ลิงก์ไว้ให้ครับผมขึ้น ช่อง YouTube ของเพิ่นให้ครับผมสำหรับช่องนี้เนาะแล้วก็ ID Line พร้อมเด้อพี่น้องเด้อ สิขึ้นไว้ให้ครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้องถือว่าเป็น ลอบที่ตอบโจทย์ทุกปัญหาครับผมในการดักกบครับผมลอบงาม กบเขาแล้วบ่มีออก หลายปานใดก็บ่ออกครับผม ก็ ถือว่า สุดยอดผมมักแฮงครับผมสำหรับอ้ายชายเราส่งมาให้ใช้ ก็สิไปลองให้เบิ่งเลยครับ สิไปลองให้เบิ่งกันเลย ด้วยเหยื่อสูตรเด็ด เหยื่อสูตรเด็ดเลยครับ นี่ครับ ปากทางเขาครับ เป็นลักษณะนี้ครับ งามงามครับผม นี่ครับ ไปพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยครับผม ไปลองกันเลย ว่ามันจะเข้าดีบ่ นี่ครับผม หนองสระครับ บ่รู้สิมี กบบ่ ย่างมาบ่โดดพอตัว เทิงมันมีฮอยคนมา ใส่เบ็ดครับผมนี่ ฮอยคนมาใส่เบ็ด กะ จะลองใส่เบิ่งครับผมเพราะว่า มันบ่มีหม่องใส่ น้ำข้างนอกยังบ่ทัน แห้งคอรอครับผมฝนบ่ทันตกครับผมรอฝนอยู่ เดี๋ยวมาลองเบิ่งลอบใหม่ครับผม อยากลองครับผมร้อนวิชาแล้ว <laughs>
เหยื่อที่ใส่เป็นเหยื่อขี้ปลาตามตลาดเด้อพี่น้องเด้อ ขี้ปลาครับ มันกินข้าวซะเหลือเกินครับ นี่ครับขี้ปลาเศษปลาครับผม เหยื่อสูตรนี้เด็ดที่สุดครับผมในการดักกบ แต่ถ้าให้ดีนี่ เหยื่อตัวนี้นี่ห่อใส่ถุง ห่อใส่ถุงไว้ครับผม กบเข้าไปกบจะกินบ่ได้แล้วบาดนี้ กบตัวอื่นจะนำมาหลายครับผม เอาพี่น้องค่ำแล้วผมขออนุญาตใส่ก่อนเด้อครับเด้อเดี๋ยวจังมาลุ้นมายามนำกันครับ สวัสดีครับพี่น้อง ก็เอาแนวใส่มาพร้อมบ่รู้ว่าสิหมานบ่หมานครับผม มื้อคืนก็เป็นฝนตกลิ้นปล่อยๆแหน่จักหน่อยเดี๋ยวไปลุ้นกันครับผมว่าสิมีแต้มบ่ไปพี่น้องไปชมกัน โอ้พี่น้องเอ้ยกบ กบครับกบมัน คือยามกันคักแต่พุ่นลงไปแล้ว <laughs> สรุปแล้วเหยื่อเฮาสิได้ผลบ่นี่พุ่น อยู่กลางกอบัวทั้งในก็มี โอ้ย เอาแล้ว งานเข้าแล้ว นี่เป็นสิ อันนี้คือจังลงไปอยู่วงสั่น อุ้ย นี่หยัง นี่มีผมใส่ไปพี่ไหม เอา
พี่ดิสิ พี่หมองไส้อะ ใส่ไปพี่ครับ ห้อยหยังโว้ยมันคือ มันกบเข้าบ่ได้คือจั่งใด เอาไปเบิ่งหลังต่อไปครับ อิหยังวะ มีหน้าล่ะกบมันคือจั่ง เอาแล้วเห็นน้ำกระเพื่อมกระเพื่อมแล้ว นี่ครับหลังที่รีวิวครับผม สวด สวดบ่ เอ้า อิหยัง มีแต่ปู ปูเข้าบ่ได้ อุ้ย คือบ่น้อนี่เนาะ ง่ามันแข็งเกินไปคือจั่งใด นี่อันนี้ก็เอียงคือกัน ผมบ่ได้ใส่ไว้ลักษณะนี้ดิ นี่มีรอยคนมาเปิดออกมันรอยกบโดดแล้วมันเข้าบ่ได้คือจั่งใด นี่ ปูมันก็บ่สามารถ กบคือบ่เข้าวะมันคนมายามแล้วมั้ง <coughs> บ่คือเก่าจักหลัง อุ้ยพี่ อู้ รอบ แม่ง ว่าอยู่ งานเข้าเลยรอบงามอ้ายข้อย ฮอยหมาชัดๆเลยแบบนี้ โอ้ นี่ครับมันคาบมากินใส่มันต้องมีฮอยล่ะฮอยหมาอีหลี หมาจอกหมาจอก พี่ครับ ฮอยหมาเลยฮอยหยังบูมันฮอยอีเห็นบ่ พี่ครับ พี่ฮอยมัน โอ้ มีหน้าล่ะมันคือบ่คือเก่าวะ งานเข้าเลยครับหม้องนี้ สี่หลัง นี่ครับผมใส่ไปนี่ครับ ฮอยมันเอาไปกิน กบบ่เข้าพอโตครับผมสี่หลัง โอ้ลอบงามถืกหมากัด เดี๋ยวเดี๋ยว มึงเจอกับดัก สิได้รู้ว่าหมาหยังแท้หมาบ้านหรือหมาป่า พี่ครับห้อย อ๋อ ไปเบิ่งอีกสี่หลังครับผม ว่าอยู่ว่ะ นี่ครับบ่มีกบหรือเปล่า โอ้ยเนาะ บ่มีหยังจักอย่าง อีปูสิหมุนเข้าก็หมุนบ่ได้ครับ ดักปูบ่ได้แบบนี้ แต่กบน้อยครับ ว่างเปล่าครับบ่มีหยังจักอย่าง บ่มีกบ บ่มีพอโตพี่น้อง โอ้ ขากะสั่นครับ โอ้หมานบ่น้อหลังสุดท้ายพี่น้อง โอ้โอ้ย เอา คือแล้วพี่น้อง หมานมาแล้วครับ สองแต้มครับผม ครับผมพี่น้อง แปดหลัง กบสองตัว โอ้ บ่หมานครับผม ถึงมันบ่มีกบคือจังใดดอก ถึงตานั่น แสดงว่ามัน หมากวน ใกล้ตัวกัดลอบขาดไปอันนึง ถือว่า โอ้ แย่ครับผมแย่ ลอบขาดไปอันนึง ฮอยหมา หมาป่าหรือหมาบ้านก็บ่รู้ครับผม คันหากินยามคืนก็สิน่าสิเป็นหมาป่าหรอมั้ง นี่ครับ ลอบงาม ก็ อย่าลืมติดต่อได้ครับผม คันสำหรับผู้ใดที่สนใจลอบเนาะ ก็ลองสั่งเพิ่นได้ครับผม ก็อย่าลืมครับ ถืกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งไว้คือเก่าครับผม สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เป็นกำลังใจให้กันครับผม สำหรับคนที่เบิ่งจนจบก็ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญ ผู้ใดเจริญแล้วขอให้เจริญยิ่งๆขึ้นไป ผู้ใดขัดสน ก็ขอให้ผ่านพ้น บรรลุ ไปด้วยดีครับผม ปลอดภัยจากโรคระบาดสู่ผู้สู่คนครับผม สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้ส่ำนี้ครับ ขอบคุณครับ โอ้ แต่เล็บตัวเจ้าของเลย กบน้อยสองตัว พอได้ป่น